สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Toyota Vigo นะฮะ ติดตั้งฟิล์มกันความร้อนรุ่นใหม่ Nano Carbon Ceramic ครับ จากค่าย Maxxma ครับ ติดตั้งรุ่น BP นะฮะ หรือรุ่น Black Panther นั่นเองนะครับ เลือกใช้รอบคันรวมบานหน้าเต็มเป็น Black Panther รุ่น BP 35 นะครับ หรือ 40% นั่นเอง นอกมืดในสว่างนะครับ มองทางชัดเจน ยังคงความคมชัดนะครับ ทุกทัศนวิสัยครับผม เรามาดูรอบคันนะครับ สวยๆนะฮะ เข้มๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ขนาด 40% เองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันหน่อยครับว่าด้านในนี้ให้ความใสขนาดไหนนะครับ อันนี้ฮะ นี่รอบคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบานหน้าหรือรอบคันใช้เป็น BP 35 นะครับ ก็จะให้สีโทนเดียวกันเลยนะครับ นี่ฮะแบบนี้นะครับ คงความชัดความเคลียร์นะฮะสะอาดตานะครับ ไม่เป็นผื่นนะครับตัวนี้รับประกันยาวนานถึง 7 ปีเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการลดความร้อนนะครับ ตัวนี้แสงส่องผ่านนะครับ 32 ครับ นี่ฮะการรังสี UV 99.9 เลยนะครับ ป้องกันมะเร็งผิวหนังได้นะครับ ตัวนี้ลดความร้อนสูงถึง 89% นะครับ นี่ขนาด 40 นะครับ ลดความร้อนยัง 89 เลยนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ มีความสนใจที่จะติดตั้งฟิล์มกันความร้อนรุ่นใหม่นะครับ เทคโนโลยีรุ่นใหม่ในรถของท่าน สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะฮะ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ